ตอนนี้บาร์เซโลน่าอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับแล้วนัดที่แล้วก็ถล่มนะครับถล่มทีมคู่แข่งไปนัดนี้ก็โอ้โหสบายแล้วนำเรอัลมาดริด11 แต้มกับอีก 6 เกมที่เหลือ ส่วนโอซาซูน่าเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ 9 ของตารางครับมี 44 แต้มนะครับผมยังลุ้นไปยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับตามลำดับเนี่ยส่วนบาร์เซโลน่าเนี่ยใกล้จะได้คว้าแชมป์เต็มทีแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรอัลมาดริดยากแล้วที่จะตามทันนะครับฟังความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนของบาร์เซโลน่าเนี่ยมีรายชื่อว่ามีการบาดเจ็บแค่คนเดียวคือเซอร์จิโรเบโตนะครับที่เจ็บแฮมสตริง ส่วนคนอื่นพร้อมหมด ผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าน่าจะได้ลงสนามในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นมาร์คอังเดเตอร์สเตเจนครับเซนเตอร์แบ็กก็จะมีโรนัลอาราโฮอันเดรคริสเตนเซนอย่างเงี้ยพร้อมครับวิงแบ็กก็อย่างอเลฮันโดบาลเดกับจูคุนเดครับพร้อม ส่วนกองกลางเนี่ยแฟรงกี้เดยองเซอร์จิโอบุสเกตเปดี้เนี่ยพร้อมหมดครับแนวรุกก็จะมีกาบี้ลาฟินยาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้วันนี้พร้อมครับผมส่วนทางฝั่งทีมเยือนโอซาซูน่าเนี่ยวันนี้จะขาด3คนครับมี2คนบาดเจ็บและอีก1คนคือติดโทษแบนครับเดวิดกาเซียกับดาโก้บาสเนกครับผมเป็นนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนคนที่ติดโทษแบนนี่คือยอนมอนคายโลครับผมผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าน่าจะได้ลงสนามของโอซาซูน่าวันนี้ครับผู้รักษาประตูนี่จะเป็นเซอร์จิโอเอเรล่าครับวันนี้พร้อม เซนเตอร์แบ็กก็จะมีอูไนกาเซียกับอาริดานีครับผมซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็ก ส่วนแบ็กขวานาโชวีดาวแบ็กซ้ายมานูซานเชสครับกองกลางก็จะมีอิเคอร์มูนอสยอนมอนคายโยล่าแล้วก็ไอมาโอลอสครับผมวันนี้พร้อมแนวรุกก็อย่างรูเบนกาเซียเอซิเกลอาวิล่าแล้วก็อันเต้บูดิเมียครับผมวันนี้ก็พร้อมลงสนามให้กับโอซาซูน่าเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยบาร์เซโลน่าสามารถบุกไปเอาชนะโอซาซูน่าได้ถึงบ้านเลยนะครับ2-1 5 เกมหลังสุดของบาร์เซโลน่าเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับผม แล้วนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านถล่มเรอัลเบติสไป4-0เลยนะครับสำหรับบาร์เซโลน่าฟอร์มดีมากๆส่วนโอซาซูน่าก็ดีไม่แพ้กันนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึง3แพ้2นะครับแต่ว่าปัญหาคือเกมที่แล้วอ่ะโอซาซูน่าเปิดบ้านแพ้เรอัลโซซิดัดไป2-0นะครับดูตามฟอร์มแล้วน่ะคือยังไงมันก็ต้องบาร์ซ่าใช่ไหมดูตามแบบ ชื่อชั้นอะไรแล้วเนี่ยฟอร์มมันก็บาร์ซ่าก็จะ ใกล้เคียงกันกับโอซาซูน่านะแต่ถ้าขุมกำลังเนี่ยแพ้ขาดโอซาซูน่านะ ผมคิดว่าไม่น่าจะถึง 4-0 หรอกสัก 3-1 แล้วนะเอาบาร์เซโลน่าชนะ 3-1 นะครับผม